ไอ้หนู นี่บริษัท Duck Vending หรือเปล่านะ
ใช่ค่ะ
พอดีลุงอยากจะซื้อจะไปวางหน้าตลาดเห็นคนมันเยอะดี
เดี๋ยวคุณลุงเชิญนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวไม้แนะนำให้ค่ะ ค่ะคุณลุงรุ่นแรกเลยนะคะ จะเป็นรุ่น เอส ที ดี ค่ะ หรือเรียกว่ารุ่น Standard ค่ะ คุณลุงดูตรงนี้นะคะ รุ่น Standard นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ชั้นด้วยกันค่ะคุณลุงนะคะ สามารถใส่ได้ สิบ เอส เค ยู เลย สามารถใส่ทั้งขนมเครื่องดื่มก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะคุณลุงรุ่น Standard จะเป็นแบบปุ่มกดค่ะ เป็น manual เลยนะคะ เด็กๆก็ใช้งานได้ค่ะคุณลุง ส่วนถัดไปอันนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่สอง จะเป็นตัวน้องใหม่เลยค่ะคุณลุง รุ่นนี้นะคะจะสามารถเป็น touch screen นะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วค่ะคุณลุง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วสามารถเป็นกดสัมผัสที่จอได้เลย แสดง ad โฆษณาได้ด้วย แล้วก็สามารถใส่ คิว อาร์ code ได้ด้วยค่ะคุณลุง สมัยนี้ไม่ค่อยมีใครพกเงินสดแล้วค่ะ คิว อาร์ code จำเป็นมากๆค่ะ ตัวรุ่น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ทั้งหมด หก ชั้นค่ะ สามารถใส่ได้ต่อ หนึ่ง ชั้นอยู่ที่ แปด เอส เค ยู เลยค่ะ รุ่นถัดไปค่ะ จะเป็นรุ่น touch screen สามสิบสอง นิ้วค่ะ มีขนาดหน้าจอสัมผัสอยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถใส่ ad โฆษณาได้เหมือนกันกับรุ่นที่แล้วเลย แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ก็ได้ด้วยค่ะ ตัวรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด หก ชั้นค่ะ แล้วก็สามารถใส่สินค้าได้ทั้งหมด สิบ เอส เค ยู เลยค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้สามารถดูออนไลน์หลังบ้านได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูสต็อกนะคะ ดูยอดขายออนไลน์ก็ได้ สามารถใส่ภาพใส่โฆษณาทางหลังบ้านทางออนไลน์ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ ส่วนรุ่นถัดไปค่ะ รุ่นที่สี่ค่ะคุณลุง จะเป็นรุ่น touch screen สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สี่สิบเก้า นิ้วใหญ่ๆเลยค่ะ ตัวรุ่นนี้การทำงานเหมือนกันเลย แต่แตกต่างกันที่หน้าจอ touch screen สี่สิบเก้า นิ้วค่ะคุณลุง ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ก็จะเป็นรุ่นสลาฟค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าสเลฟก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คุณลุงสะดวกเลย รุ่นนี้จะสามารถเอาไว้ต่อพ่วงกับทุกๆรุ่นได้เลยนะคะ ต่อพ่วงได้ถึง สี่ ตู้ค่ะ ตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวรุ่นสลาฟก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ชั้นค่ะ สามารถใส่ได้ สิบ เอส เค ยู เหมือนกันเลยค่ะ เอาไว้ขยายสต็อกได้นะคะ
แฟรนไชส์ปะเนี่ย
ไม่ใช่แฟรนไชส์ค่ะ
โอ้โหมาตรงนี้แฟรนไชส์แน่ๆเนี่ย
ไม่ใช่แฟรนไชส์จริงๆค่ะ เพราะของเราขายขาดแล้วก็คุณลูกค้าสามารถไปสร้างแบรนด์ของคุณลูกค้าเองได้เลยค่ะ
โอ้โหจริงไหมถ้างั้นเอาเลย เอามาต้องเครื่องเนี่ยไอ้สี่สิบเก้าทัดจะไปไอ้สลับสเล็บอะไรนั่นนะ
ยินดีค่ะ
อืมหมายนี่ครบจริงๆ เพราะแต่ไอ้หนูเองมีเครื่องซักผ้าไหม